รถหรือเรือ ดูคันมา
โอ้ยโอ้ยพระเจ้าโอ้ยอ้อโอ้ยแม่งเอ้ย <laughs> แม่ง มันเป็นบ่อปลาเลยนะเนี่ยแบบนี้
เออ
ตรงนั้นก็อีก
มาข้างหน้า
นี่ไงใกล้ๆกันเลยแบบนี้ แม่งเอ้ย <laughs> ส่งวิดีโอให้เลยใช่ไหม
เออถ่ายอะ
โอ้ ดูดิ
ดู
น้ำกระชายน้ำกระน้ำกระฉูดเลยอะ <laughs> รู้สึกว่าปลาขึ้นเลยนะแบบนี้ ขึ้นเยอะเลยฟู ดูดิ
ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
<laughs> ข้างหน้าอีกข้างหน้าอีกลองดู
ข้างหน้าไปอีก
นี่กระชูดกระชูดเลย นี่ ใบไม้ตัดหน้าด้วย อืมหวาดเสียวฟู เรียบร้อย มีอีกไหมมีอีกไหม
หมดละ
หมดแล้วเนาะโอเค